โตเกียวดิสนีย์แลนด์ถูกโดนัลด์ดักยึดไปซะแล้ว พี่โดนัลด์ดัก
นี่คือเป็ดเขาเหรอ
นั่นน่ะสิถามเขาสิว่าเป็ดเขาหรือเปล่าพ่อจะให้เฌอแตมคำนวณเป็นเงินไทย ถ้าบวกลบไม่เกิน20 บาทพ่อซื้อให้320จากการเดาเป็นไงเท่าไหร่
พี่จำเกส
337
โอ้โห ทำไมมีแต่เป็ดหมดเลยอ่ะ
ปกติเป็นมิกกี้นะ ครั้งนี้มันเป็นแต่โดนัลด์ดักเลยอะค่ะ
โตเกียวดิสนีย์แลนด์ถูกโดนัลด์ดักยึดไปซะแล้ว ดอกไม้ตรงนี้ก็ทำเป็นโดนัลด์ดักดูสิเป็นโดนัลด์ดักหมดเลย
โดนัลด์ดักเขาจะมายึดช่วงหน้าร้อนหรือเปล่า เพราะว่าที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อ่ะช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นแก๊ง Duffy and Friends ยึดเหมือนกัน
เห็นปราสาทดิสนีย์แลนด์แล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ของการเดินทางในญี่ปุ่นนะ แต่เป็นวันที่ 2 ที่เราเข้าดิสนีย์แลนด์เมื่อวานเราเข้าดิสนีย์ซีกันเดินกัน 29,000 เมื่อวานน่ะ
22,900 เยอะมากเมื่อวานคือดิสนีย์ซีอ่ะเขาเพิ่มโซนแฟนตาซีสปริงขึ้นมาด้วยไง
วันนี้ก็มาดิสนีย์แลนด์น่าจะชิลๆหน่อยนะเพราะว่าดิสนีย์แลนด์ตอนนี้ยังไม่มีอะไรใหม่
ใหม่สุดก็คือเครื่องเล่นเบลแต่เราเล่นไปแล้วเราก็ชิลๆไป
It's a small world
อยากเล่น Small World
ไม่มันใหม่
อ๋อเหรอ Small World ทำไมอ้าวมี
อ๋อ
Small World ทำใหม่ขึ้นมา
ตรงนี้ก็มีประดับ
ทำไมถึงเป็นโดนัลด์ดักเราต้องถามเลย
โดนัลด์ดัก นี่เครื่องเล่นแรกของวันนี้นะครับ Pirates of the Caribbean เราจะไปดูโจรสลัดกัน
เอาไพเล
นี่วันนี้เรามาสายๆนะประมาณ 10 โมงดูดิวันนี้เราจะได้เล่นสักกี่เครื่องเล่น
ไปถามมาแล้วเขาบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี้ยเป็นเดือน celebrate โดนัลด์ดักเดี๋ยวพาเลทอะไรต่ออะไรก็จะเป็นหลักๆโดนัลด์ดัก
อ๋อ
ชื่อธีม number one โดนัลด์ดักอะไรประมาณเนี้ย
เมื่อวานวินาทีสุดท้ายก่อนจะกลับนี้เฌอแตมเขาตัดสินใจเล่นในนี่นะ Tower of Terror แล้วเป็นไงเล่าให้ฟังสิ
มันปิดต่อหน้าต่อตาเราเลย
<laughs> วิ่งวิ่งไปปุ๊บปิดอดเล่น
เศร้าไปเลย
<laughs> เป็นไงครับแม่ปูเป้
นั่งดูดีนะ ดีเหมือน
อ๋อเนลลี่บอกไม่ร้องไห้แม้ข้างในนั้นจะมืด
ใช่
เมื่อวานร้องไห้มารอบนึงแล้ว
ดีกันนั่งดูเพลินๆเหมือนในหนังอ่ะ
มีตื่นเต้นด้วยนะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทางขวานะคะ
แล้วมันก็มี drop ด้วย
โอ้ฉันลืมเลยงงมากปกติเครื่องเล่นน่ะจะ drop ตอนหลังใช่ป่ะอันนี้เข้าไป drop เลยตกใจ
เฮ้ยเจอโดนัลด์ดักตัวจริงแล้ว <laughs> มีเป็ดด้วย
เป็ดมากินขนมมาก แล้วเราก็ดูเขากิน
นี่คือเป็ดเขาเหรอ
นั่นน่ะสิถามเขาสิว่าเป็ดเขาหรือเปล่า เป็นสวนสนุกใช่ไหมอ๋อรู้แล้วเขาเป็นโดนัลด์ดักก่อนแต่งตัว เดี๋ยวเขาจะแต่งตัวออกมา
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีหมีภูวันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ
อ๋อโอ้ยอ๋อไม่ต้องทำงานครับ ผมแค่มาเที่ยวเล่นในดิสนีย์
โอ้ โอ้
กับช้อน
อ่ะ
เอ้าสวัสดีครับพี่โดนัลด์ โอ้
สวัสดีครับ
เขาเฉลิมฉลองให้เหรอครับตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วไม่ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานเหรอครับ
ไม่
โอ
เพราะว่าคนจะซื้อ
้ โอ้ มาดูแลร้านขายของไงตอนนี้อยู่ในช็อปอยู่ในช็อป
ตรงนี้เป็นร้านของเล่นนะคะ อันนี้เป็นเซตอาหาร ดิสนีย์เบอร์เกอร์ดิสนีย์นี่เบอร์เกอร์ที่นี่เขาจะเป็นรูปมือมิกกี้เมาส์แบบนี้เลย รถไฟดิสนีย์แลนด์นะคะเขาให้ทำรถไฟเป็นของตัวเองได้ เป็น customize แบบของตัวเอง เลือกตัวสีรถไฟเราก็เลือกสีกระจกแน่ๆเลย
เอาโดนัลด์ดักดีกว่าไหม
เลือกรถไฟ
สีแดงไหม
สีกระจกรถไฟ
เอาถาดมาก่อน
เลือกรถ
เลือกชิ้นส่วนรถมาที่ register นี่ก็มาประกอบตรงนี้ค่ะ เป็นโรงงานประกอบรถไฟ
อ๋อโรงงานประกอบ
เอ้าเขาทำอะไรอ่ะ
เข้าโรงงานประกอบรถไฟ
ไปมองข้างหน้าไปมองข้างหน้า
จึ้ง โอเค วิ่งได้
Thank you.
ไหน โอ้โห
ได้รถไฟหนูทำอันนี้
อ๋อ ของเนลลี่เป็นแบบนี้
เขาให้กล่องมาด้วย
เฮ้ย เราเจอดาราแล้ว
ใครใคร
Incredible Man น่ะ เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเราเห็น character
เนลลี่เห็นยังดารา
อ๋อหนูรู้จักเขา
ไปขอลายเซ็นไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นนี่ เราจะ bye bye ดารา เราจะเล่น Star Tours กัน เฮ้ย เครื่องมันเหมือนจะพังนะ ดูสิ มีควันออกมา เราจะปลอดภัยไหมเนี่ย R2D2 กำลังซ่อมอยู่เหรอ
แปะ
ตะลุยกันไปในอวกาศอ่ะ
สนุกดี
ยิงกันตูมตามตูมตามถูก monster กินอ้าปากเข้าปาก
ตื่นเต้นมาก
โห
ได้ไปอยู่กับ
อย่างมัน
Star Wars เลย
เป็นไงบ้างเนลลี่
ดูนี่สิเราได้อันนี้ด้วย
อ๋อ จะกินเอเลี่ยน ออกมาจากยานอวกาศก็จะกินเอเลี่ยนเลย เงียบ
อร่อย
เครื่องทำพิซซ่านะครับ กำลังผลิตพิซซ่ากันอยู่ พอได้จากข้างบนนี้นี่ ข้างล่างก็ไปขาย พอขายเสร็จก็ มากินกันตรงนี้เลย เป็นไงรสชาติพิซซ่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เราต้องถามคนอิตาลีดีกว่า พิซซ่าอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย แสดงว่าพิซซ่าญี่ปุ่นคนอิตาลีกินได้ นี่ร้อนจนเพี้ยนเลยครับเนี่ยร่มอย่างนี้มันบังแดดได้เหรอ
เอาไว้ตอนฝนตกจะได้เก็บน้ำแล้วเวลามาเดินกลางแดดจะได้ร่มๆ
อ๋อร่มเก็บน้ำเก็บน้ำไว้กินไงมันร้อน เดี๋ยวเราจะรอเล่นอันนี้ครับ Monster Inc มันเป็นไงครับเฌอแตม
มันเป็นการซ่อนหา
เล่นซ่อนหา คือเราจะต้องยิงไฟฉาย
ส่องไฟฉายใช่ในฉากต่างๆ
ไปแล้วขึ้นรถกันไปแบบนี้นะครับ นี่เราจะใช้ไฟฉายนี้เป็นอาวุธ เห็นยังเห็นไฟยัง ไหนอ่ะ อ๋อส่องตัว M ส่องตัว M สองตัว M สองตัว M ไหนเฌอแตมอยู่ไหน
ฉันถ่ายไปแล้วฉันถ่ายนี่ไงดูสิคือจำอยู่กับเจลลี่เชื่อมจับ
โอ้โหดูแลน้องดูแลน้องอย่างดี
พี่เป้หิวอะไรหรอ
นั่งเมาส์ตลอดเวลานะครับแม่ปูเป้ ดูดิเล่นยังคุยยังเมาส์อะไร
อุ้ยออกมาเจอ shop นี้น่ารักนะของจาก Monster Inc. กับ Toy Story ไหมเพราะว่านี่หมูแฮม
สนุกมากเลยค่ะหนูชนะเป็นชุดเต็ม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 
พี่เฌอแตมนั่งกับเนลลี่นี่พี่เฌอแตมดูแลเนลลี่ดีป่ะได้สอนไหมว่าเล่นยังไง
มันมีหมวกแบบนั้นใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเอา flashlight ไปยิงตรงนั้น
อ๋อไปยิงที่โลโก้เขา
คือจำบอกให้เนลลี่ทำยังไง
อะไรอ่ะ
เป็ดไงคะ
ลองได้ด้วยกับกาบ
น่ารักตุ๊กตาแกะ3ตัวติดกันจาก Toy Story ไงที่โบเลี้ยงอ่ะโบปีบเลี้ยงอ่ะ
โอ้โห
บราวนี่
เจมม่านะครับ
เบียงกันป๊อปปี้
โอ้มี3ตัวเลย ตั้งชื่อตามแมวของตัวเองทุกตัวเลยเพราะว่าเจมม่ามีแมว3ตัว
ถึงเบลแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ในโซนเจ้าหญิงเบล
โหเมื่อก่อนเบลนะแถวยาวมากดูอย่างนี้ดูเหมือนไม่มีแถวเลยอะ
แต่ยังต้องรอเป็นชั่วโมงอยู่ใช่ไหม
คือแถวจะอยู่ในปราสาทแล้วล่ะเมื่อก่อนคือแถวยาวมาตรงนี้
แต่เรามาเดินช็อปเย็นสบายดีกว่า กระโดดจากช็อปนั่นมาช็อปนี่เดินดูของสบายใจเกี่ยวอะไรกับเบลตัวนี้เขาชื่อกวางอะไรนะ
แบมบี
ไม่เกี่ยวกับเบลนะเขามีเรื่องของเขาเองแบมบีเนี่ย
เนี่ยแต่มันน่ารักกับพ่อดูมันเหมือนตัวจริงเลยเนี่ย
ชิปแอนเบล
ชิปแอนเดล
อ๋อชิปแอนเดลอ่ะ <laughs> ต้องแก้มุกอย่างนี้
นี่ไงเจอแล้วยังอยากได้
เฌอแตมเขาเห็นคนเขาติดอันนี้ที่หัวเฌอแตมอยากได้
อุ้ย 1,500 เยน
1,500 เยนพ่อจะให้เฌอแตมคำนวณเป็นเงินไทยถ้าบวกลบไม่เกิน20 บาทพ่อซื้อให้
โอ้
หาอะไร
คูณ35
คูณ35แย่แล้วครับสงสัยจะไม่ได้ครับ
50 บาท
อ๋อนี่คือคำนวณเป็นเงินไทยแล้วใช่ไหมที่บอกเนี้ย
ยัง
1,500 เยนนะฮะ
320
บวกลบไม่เกิน20 บาท
320
ไปให้แม่กดเครื่องคิดเลข
มันผิดอยู่แล้ว
ไปให้แม่กดเครื่องคิดเลข
พ่อต้องบอกฉันมาก่อนว่าทำไงผ่านอะไร
เฌอแตมทำยังไงอะเมื่อกี้
guess
เดา320จากการเดา
ไม่คำนวณอะไรเลยฉันไม่รู้ทำไงด้วย
ให้แม่มากดเครื่องคิดเลขดูดิโยบอกกับเฌอแตมว่าเนี่ย1,500 เยนเนี่ยทำให้เป็นบาทถ้าเฌอแตมทำบวกลบคาดเคลื่อนไม่เกิน20 บาทโยจะซื้อให้แล้วตอนนี้เฌอแตมคำนวณมา 1,500 เยนเท่ากับ320 บาท
ผิดอ่ะ
เป็นไงเท่าไหร่
337
โอ้โห ซื้อให้
ใครซื้อ
ฉัน
ใครซื้อ
<laughs> แต่จะ
พ่อซื้อ
ปรากฏว่าเดา
แล้วถูกไม่ใช่ความรู้ในการ
ถูก
ไม่ใช่ไม่มี
คิดอะ ไม่มีความรู้
<laughs> โอ้เวรกรรม
ตายแล้ว
เนี่ยน่ารักอะมันรสชาติเหมือนโมมันรู้สึกเหมือนโมจิด้วย
ไป ตรงนี้มีชุดเบลสวยงามมากโหอ่ะเดาใหม่เท่าไหร่
โอ้ฉันไม่เอาอันนี้
อ๋อไม่เอา
อุ้ย
จะเอาอันนี้ไปทำอะไร
แต่ที่มัดผมเบลสวยมาก
งั้นแม่ก็เดาเลย
แม่ไม่ได้อยากได้แม่เขาบอกสวย
<laughs> เออ
สวยมากอันนี้เป็นครึ่งเก้าอี้ครึ่งหมาคนและสัตว์เลี้ยงในปราสาทโดนสาปให้เป็นสิ่งของหมากลายเป็นเก้าอี้นี่ไง
หัวมันอยู่ไหน
หัวต้องหมอบอยู่ตรงนี้มีเท้าต้องเป็นหางนี่แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าอุ้ยใหญ่เกินไปจะเอากลับบ้านยังไงดีก็นี่แหละค่ะเราก็มีไซส์เล็กให้ท่านเอากลับบ้านนะคะ เป็นพวงกุญแจ
และนั่นอะไร
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมคือเทียน
คุณเทียนไข แล้วจะใส่กี่อันเนี่ย
3 อันนี้ค่ะ
ใส่3อันเลยโอ้ my god นึกว่ากุมารทอง
เท่ากันไหม
ใช้ได้
ไป
พี่โดนัลด์ดัก เนลลี่จับเป็ดเหรอ
นี่ไงอีกสองเป็ด
มี3เป็ดเลยทีนี้
จับปีกเขา
เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่ตื่นเต้นที่สุดในดิสนีย์แลนด์
ใช่ค่ะ
โตเกียวดิสนีย์แลนด์กันเลย
Small World
Small World นี่ เฌอแตมเขาบอกว่าเขาทำใหม่เพราะว่าเขานี่มีกรูทตัวเล็กๆมาด้วย รอแค่10 นาทีนะครับ สีสันสวยงามมากที่สำคัญเย็น
คือเลยชอบเพราะว่า คือตรงเนี้ยมันใหญ่อะคิวเข้าคิวมันใหญ่มาก มันก็เลยแบบเย็น
คนก็เดินได้เรื่อยๆ
อันนี้เป็นช่องนูนนะคะชื่อเนลลี่แล้วก็ช่องพี่สแตม แอดไปตรงนู้นแล้ว
อ๋อเนลลี่ยึดช่อง โดนเนลลี่ยึดช่องแล้ว
เฌอแตมบอกว่ามีของใหม่ๆมาตั้งด้วย
มีแค่ในโตเกียวด้วยมันไม่ใช่แค่กรูมันเป็นทั้งมาเวลเลย
อ๋อมีมาเวลด้วย อุ๊ยเรามีปีเตอร์แพนกับเวนดี้อยู่นี้
ไหน
ไฮ มีกรูทซ่อนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งใครเห็นบ้าง
เห็นกรูทไหม
กรูทเขาจะซ่อนเป็น character ที่อยู่ในประเทศต่างๆนี่มีกรูทอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> ปลอมตัวกรูทปลอมตัว
น่ารักมากอ่ะ
เจ้าหญิงเบลออกมาทักทายดูสิ โหประชาชนของเจ้าหญิง กำลังไปขอเจ้าหญิงถ่ายรูปอยู่
บ๊ายบายนะจ้า
อ้าวบ๊ายบายโธ่เจ้าหญิงโธ่เจ้าหญิง โอ้ เจมม่าก็ผิดหวังโอ้ทุกคนต่างผิดหวังโอ้ ทุกคนต่างผิดหวังอลิสอลิสบ๊ายบาย โอ้ได้ก่อนอลิสสักนิดนึง <laughs> ยูโอเอาสโนไวท์สโนไวท์เร็วสโนไวท์สโนไวท์โอ้ สโนไวท์ ออกมาพบปะประชาชน <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่นวัตกรรมคลายร้อนของดิสนีย์แลนด์
เป็นพัดลมนะคะ ที่เป็นพัดลมด้วย แล้วก็ฉีดน้ำพัดลมจะเปิดอย่างนี้ไง เปิดตึก เปิดพัดลมเลยก็จะเป็นพัดลมแล้วถ้าเกิดเราอยากได้ความเย็นมากขึ้นเราก็กดฉีดน้ำมา มีหลายลายมากเลยนะ เราชอบมินนี่เนี่ยขี่มาบนสารพัดผลไม้น่ารักมาก
แต่เรามาหน้าร้อนนี่ต้องบอกว่าร้อนจริง
ๆร้อนทรมานมาก
แดดนี่แบบว่าเผาเลยเนาะ
อันนี้ตกอันละ500 บาทค่ะ เอาจริงๆดูขนาดเนี้ยเรา500 บาทมันก็ดูไม่แพงป่ะ
Haunted Mansion เฌอแตมจะเข้าบ้านผีสิงนะลูก ไม่กลัวเหรอ
กลัวสิ
กลัว มือตื้อๆเลยอะแม่ปูเป้
Haunted House
เป็นไงรอดชีวิตออกมาเปล่าครับ
รอดสิคะ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวโอ้โหเนลลี่เก่งอ่ะลุงโยนึกว่าเนลลี่จะร้องไห้ซะแล้วมันมืด ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเลยโห
ป๊าป๊าเขาชอบพูดแบบเนี้ยเฮ้ยมีอันนั้นน่ะดูสิมันสวยมากเลยมันตึ๊ดตื่ว้าวมีคนสวยจังเลย อันนี้มีคน ผู้หญิงแต่งอยากจะแต่งงานมีหัวใจอยู่ข้างในลึก
ก็เลยไม่กลัวเลย
หนู
โหบ้านผีสิงทำอะไรเนลลี่ไม่ได้เลย
เพราะมันคืออันปลอม
สนุกดีชอบนี่ชอบ
โดนัล number one โอ้นี่คือยึดงานมิกกี้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
มาไวไปไวเคลมเร็วมากครับ พาเลท
รีบโดนักโดนักรีบ
เฌอแตมเข้าป่าหาหมีพูห์เหรอครับ อ๋อเรามาด้วยกันด้วยสองคัน ไปแล้วหมีพูไปแล้วลอยไปแล้ว คนนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย สนุกดีนะ
สนุกมาก คือถ้ามานะพลาดไม่ได้ของแม่ก็คือบ้านหมีพูต้องเล่น
นี่ก็ผลิตภัณฑ์ใหม่
เกาะได้แล้วเกาะน่ารักมากอะเฌอแตมน่ารัก
ดูสิ เกาะแน่น
เกาะเราน่ารักอะ
เกาะแน่นเกาะนาน
เอาไหม
เกาะทนเขาทำไงอ๋อเป็น
ไม่หนีบเลย
กิฟ ไม่หนีบหนีบเลย
มาอยู่กับแม่ก็ได้มา
โอ๊ยจะล่วงแล้วแม่ปูเป้จะล่วงแล้ว
น่ารักไปด้วยกันกลับบ้านด้วยกันไป เรากำลังจะมาเล่นเบลนะคะ Beauty and the Beast นะคะตอนนี้เราอยู่ในปราสาทของ Beast เป็นอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยเวลามาโตเกียวดิสนีย์แลนด์คือเรามาเล่นตอนเย็นแล้วเพราะว่าตอนเช้าอะคิวยาวมาก
ตอนนี้คนรอน้อยละ
ตอนนี้ คิว น้อยและเหลือ40นาที คือเมื่อเช้านี้แบบว่าน่าจะ120นาทีได้
แม่กาน้ำชากับลูก
กาน้ำชากับลูกอยู่น้ำชาคุยกันคือระหว่างทางเนี่ยที่เราเข้าคิวอ่ะเขาไม่อยากให้เราเบื่อไงเขาก็มีนู่นนี่นั่นให้เราดูตลอดทาง
ถ้วยน้ำชากำลังคุยกัน นี่นาฬิกากับเทียนไขกำลังคุยกัน เห็นเงาของบีดด้วย มาแล้วข้าวถ้วย นี่เป็นถ้วยของสมาชิกเราทั้งนั้นเลยนะ
ถ้วยเราเท่านั้น
10คนพอดี
พอดีเป๊ะ
โอ้โหประทับใจมากเลย
ประทับใจมากเลยค่ะเป็นการมาเล่นครั้งที่2แล้วนะแต่ก็ยังประทับใจมากๆเหมือนเดิม
ตอนนี้ข้างนอกก็มืดแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว
จบจากดิสนีย์แลนด์นะคะเราก็จะย้ายเมืองกันแล้วเราจะไปที่
Universal ค่ะ
ไปโอซาก้าไปลุยสวนสนุก Universal Japan ต่อเลย
เราจะไปลุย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 
อย่าลืมติดตามกิจกรรมสนุกๆของพวกเรากันนะคะแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ